ตับแลบตับแลบ ตับแลบตับแลบ ตับแลบ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะขณะนี้รถของคุณไผ่และคุณสมยศ ได้เดินทางออกมานอกเรือนจำแล้วนะคะ
เออลงมา
กูจะฟ้องว่ามีเด็กไว้ปลุกบ้าน
วันนี้วันที่ปล่อยครบเจ็ดปี
ครบเจ็ดปี มารอรับ
ดีใจจังเลยค่ะ
เป็นไงอยู่ในนั้น
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เห็นแค่ข่าวว่าจัสตินป่วยเหรอหรือยังไงผ่าตัดอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไร
เอ๊ะแล้วต้องตรงลงคุณอยู่แดนไหนกันแน่เนี่ย
ขอบคุณครับพี่สมยศไว้เก็บไว้
แดนสอง
แดนสองกักโลก
ดีใจ
ร่วมกับจัสติน แล้วอยู่ห้องเดียวกันป่ะ
ถือไหม ไม่เอาดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวปัด
ปล่อยเร็วเหมือนกันไปหน้าเรือนจำมั้ง
เฮ้ยใส่แมสพี่สมยศหน่อย
ไม่ได้
เอาแมสไหม
เขาปล่อยที่ที่ศาล
ก็นี่อ่ะปล่อยตรงนี้ยังไม่งั้นมา
ในส่วนนี้ก็คุณสมยศปรึกษาเกษมสุขนะคะแล้วก็รถคันหน้าก็เป็นคุณไผ่จตุพัฒน์ค่ะ
เพราะวันนี้ปล่อยสอง
เอาแมสใหม่ไหมมีแมสใหม่
ฮะ ไม่ได้พี่
ที่ใหม่มีแมสแล้วไม่ใช่เหรอ
วันนี้เหรอว่าสามสิบวันที่อะไรครับ
วันที่วันนี้ครบเจ็ดปีเพื่อนไม่หนึ่งถูกยิง ยี่สิบสามเมษายน
ลอย
ไผ่
ไปแล้ว
ไปไปคันหน้าแล้ว
ไม่จอดไปนู่นเลย
ไม่รู้หรือว่าไปประตูนู้นหรือเปล่า
มาแล้วนะครับทุกคน
คงจะไปประตูนู้น
เดิน
ไปประตูนู้น
เออ
งั้นไปประตูนู้นดีกว่า
อ่าก็ไปเดินไปประตูนู้น
นี่คุณลุงขอ
พี่ลีนั่งรถอะไรมา
อะไรอ่ะไม่ยอมเดินกันอ่ะ
เฮ้ยอย่าลืมมาลุกกลับนะ อย่าลืมมาลุกกลับ
อยู่ก็วิ่งตามไป เออ
พ่อพ่อโดนทิ้งเลย
ไม่ไม่คือแบบเฮ้ย
ค่ะขณะนี้คุณสมยศได้ขยับเพื่อจะไปในส่วนของประตูที่คุณไผ่จตุพัฒน์ได้ลงไปแล้วนะคะ ก็มวลชนและสื่อก็เดินค่ะ นี่คือแนวรั้วของเรือนจำนะคะก็ส่วนรั้วลวดหนามลวดหนามหีบเพลงที่อยู่บนยอดรั้วนี้น่าจะมาแต่ ตั้งแต่ตอนที่ มีกิจกรรมของราษฎรในส่วนของ หน้าบริเวณเรือนจำนี้ค่ะ นี่ค่ะ ในภาพนั่นก็เป็นกรณีคุณสมยศกับคุณไผ่นะคะแล้วก็มีคุณหมอทศพรมารอรับมีคุณเอกชัย นี่ประตูหน้าเรือนจำค่ะ
สมยศ
ไม่รู้รีบเก็บภาพอะไร
บอกรีบเก็บภาพไว้เดี๋ยวศาลอะไร
ครับพี่สมยศก็ได้ออกมาแล้วในการรายงานข่าวพวกผมนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องประชาชน ที่ได้ส่งเสียงเรียกร้องในการปล่อยตัว ผมกับไผ่ในวันนี้นะครับ แล้วก็ ผมมีภารกิจอยู่แม้ว่าได้ปล่อยตัวชั่วคราวมานะครับเพราะว่า ยังมีเพนกวินอยู่อีก แล้วก็ พรรคพวกเราก็ยังทุกข์ทรมาน ในเรือนจำในขณะนี้นะครับ ผมก็จะไม่หยุดการเคลื่อนไหว มีภารกิจที่จะเรียกร้องความเป็นธรรมคืนให้กับเพนกวินแล้วก็คุณอานนท์ แล้วก็พรรคพวกเราที่ถูกจับในเรือนจำนะฮะ การประกันตัวเป็นสิทธิพื้นฐาน ที่รับรองไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณศาลที่เคารพในสิทธิของพวกเราที่จะ ประกันตัวออกมาสู้คดี การที่ไม่ได้ประกันตัวมาสู้คดี หมายถึงว่าตัดสินความผิดเขาล่วงหน้าไปแล้วนะครับ ผมจึงอยากจะเรียกร้องให้ปล่อยตัวพวกเราจะได้ออกมาสู้คดีกันตามกระบวนการยุติธรรมปกติ การที่ไม่ให้เราสู้คดี แล้วอยู่ในเรือนจำก็หมายถึงการมัดมือชกในคดีความนะครับ ผมเองก็เตรียมแถลงไว้หลายเรื่องเพราะว่า คือมันไม่ใช่คดีปกติ เพราะอันนี้เป็นคดีพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎร นะครับ ถ้า ศาลไม่ให้ประกันตัวก็เท่ากับกระบวนการทั้งหมดยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ก็หวังว่า เพื่อนของเราจะได้รับการปล่อยตัว นะ
จากการที่อยู่ในเรือนจำได้เจอกับเพนกวินที่ตอนนี้กำลังอดอาหารอยู่ไหมครับเป็นเป็นยังไงบ้างครับสำหรับเพนกวินตอนนี้
ครับ เพนกวินเนี่ยเขาบำเพ็ญเพียร แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะครับ ในการที่จะ ต่อสู้อย่างสันติวิธีแล้วก็เป็นการทรมานตนเองเพื่อ บอกให้สังคมทราบถึง ความไม่เป็นธรรมผมคิดว่าเขามีความชัดเจนอยู่ว่า จะต้องปล่อยตัวเขาในแง่ที่เขาจะได้ออกมาต่อสู้คดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา
ครับ หลังจากนี้ศาลก็มีเงื่อนไขบอกว่าห้ามออกมาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการชุมนุมอันนี้คุณสมยศมองยังไงหลังจากออกมาบ้าง
ก็ ทุกท่านคงรับทราบอยู่แล้ว พูดกันตรงๆไปตรงมาก็ยังมีเงื่อนไขคือห้ามพูดถึงกษัตริย์กับ ห้าม การชุมนุมที่พาดพิงไปถึงพระมหากษัตริย์นะครับ เอ่ออันนี้ก็เป็นเงื่อนไขที่สมัครใจที่ทางเราเสนอไปเพื่อ
รวมถึงการห้ามออกนอกประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ให้ได้อิสรภาพ รวมถึงการออกนอกประเทศด้วยนะฮะ เราก็หวังว่า เราจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกตินะครับ คือ คือพูดง่ายๆว่าการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลก็ไต่สวน ว่าเราไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่มี อิทธิพลใดๆไปยุ่งเหยิงคดีไม่มีเหตุใดๆที่จะคุมไว้แล้วเราก็ได้ เสนอเงื่อนไขที่ที่จะบอกว่าไม่ให้มีการพาดพิงถึงกษัตริย์อีกต่อไป ครับ ก็หวังว่าจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติคือทุกคนได้ปล่อยตัวมาแล้วก็ ต่อสู้กันนะฮะมิฉะนั้นแล้วเนี่ย จะตอบคำถามเรื่องกระบวนการยุติธรรมได้ยังไงนึกออกไหมครับว่า ฝ่ายรัฐเนี่ยมีอัยการอยู่ข้างนอก ฝ่ายพวกผมราษฎรอยู่ในคุก แล้วการอยู่ในคุกเนี่ยโอกาสในการต่อสู้คดีไม่มีเลย ไม่มีเลยนะฮะแล้วยิ่งตอนนี้นอกจากสูญเสียอิสรภาพในคุกเนี่ยนะ มันยังถูกโควิดทับอีกชั้นหนึ่ง อย่างผมเนี่ยถูกกักตัวสามรอบรอบละสิบสี่วัน หมายความว่าเราจะไม่เห็นสายลมแสงแดดเลยนี่หน้าซีดขึ้นไปเลยนะฮะ น้ำหนักหายไปสามกิโล นะฮะ มันก็เลยเป็นภาวะกดดันมากในในชีวิตแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นภาวะซึ่งผมคิดว่า กระทรวงยุติธรรมควรพิจารณาประเด็นเรื่องโควิด ข้างในนี่สามคนละ ที่ติดทั้งนักโทษแล้วก็ผู้คุมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปัจจุบันก็หนึ่ง ควรจะให้มีการปล่อยตัวให้หมดนะครับโดยเฉพาะเรื่องประกันตัว ทุกคนจะได้ออกมาต่อสู้คดี สองเนี่ย คนที่เป็นนักโทษเด็ดขาดแล้วก็ควรจะปล่อยตัวออกมาในรูปของการพักโทษเหมือนคุณสรยุทธ์สุธนาจินดาอะไรพวกนี้นะฮะ มาตรการพวกนี้แต่ว่าถ้าไปปล่อยรวมตัวกันอยู่ในคุกเนี่ยโควิดไปถึงแน่นอนครับแล้วก็ไปถึงแล้วด้วย แล้วมาตรการโควิดนี่ก็จะไปกดทับเสรีภาพกดทับการใช้ชีวิต นะฮะ เพราะฉะนั้น เป็นความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสครับแล้วก็ทุกคนเสี่ยงภัยไม่ว่าจะเป็นคุณอานนท์นำพาเพนกวิน
ครับการที่คุณสมยศกับไผ่ได้รับการปล่อยตัวครั้งนี้คิดว่าเป็นสัญญาณที่ดีที่ให้คนที่เหลือได้รับการปล่อยตัวตามมาด้วยไหมครับ
ก็เป็นสัญญาณที่ดีครับเพราะว่า พวกผมพยายามต่อสู้อย่างยิ่งก็คือเรื่องสิทธิ นะฮะสิ่งที่ศาลให้ก็เป็นสิทธิของพวกเรา สิทธิที่จะได้ต่อสู้คดี ซึ่งผมแถลงตั้งแต่วันแรกที่ขึ้นศาลแล้วว่า ผมจะต่อสู้คดีไงถ้าผมติดคุกอยู่ผมจะเอา ไปขอพยานหลักฐานตรงไหนนะฮะแล้วผมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมได้ยังไงเพราะฝ่ายหนึ่งอยู่ในคุกอีกฝ่ายหนึ่งอยู่นอกคุกอะ แล้วรัฐเนี่ยมีทรัพยากรมหาศาลในการกล่าวหา ในการปรักปรำ แล้ว จับพวกผมมาอยู่ในคุกผมจะพูดว่าไงอ่ะ ผมหมดสิทธิ์เลยนะฮะ แล้วก็ พอโดนมาตรการโควิดเข้าไปเนี่ย มันเหมือนไม่ใช่จำเลยนะ มันเหมือนเฉลยศึก อย่างว่าส่งตัวไปศาลเนี่ย ตรวจค้นในห้าทีเลยห้ารอบ พอไปถึงศาลเนี่ยผมจะชูสามนิ้วไม่ได้ ผมเจอลูกสาวจะไปกอดลูกสาวเนี่ยไม่ได้ มันเหมือนมีแส้มาหวดมือผมทุกครั้ง แล้วก็การพิจารณาคดีห้ามญาติไปข้างในอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเลยเกิดกรณีที่ว่า ทนายความถอนตัว นะฮะก็เพราะเหตุนี้ นะฮะซึ่งเราก็ได้ชี้แจงว่าเนี่ยกระบวนการแบบนี้ทำให้ ไม่สามารถเดินหน้าในกระบวนการยุติธรรมได้
ค่ะแต่เนื่องจากว่ามีแกนนำราษฎรบางส่วนอย่างเช่นคุณเพนกวินเนี่ยค่ะที่ได้ปฏิเสธกระบวนการยุติธรรมไปแล้วมีข้อกังวลอะไรไหมคะในฐานะที่ ได้
คือ
ออกปล่อยออกมา
คือผมอยากให้ ศาลหรือผู้ปกครองประเทศ พิจารณารากฐานของปัญหานี้ คือถ้ามองแค่ปรากฏการณ์เพนกวินหรืออานนท์ จะไม่เข้าใจ แต่รากฐานคือว่าอะไร คือคนเหล่านี้ เขาปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเขาจึงมีข้อเรียกร้อง นะครับ เพื่อการปฏิรูปแล้วก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องที่ให้รัฐบาลลา เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้เนี่ยนี่คือข้อพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎร พวกผมไม่ใช่อาชญากรประเภทยิงใครตายปล้นสะดมใครไม่ใช่ แต่เป็นเพราะความคิดเห็นเป็นเพราะอุดมการณ์ของเพนกวินของอะไร ที่แตกต่างไปจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปที่รากฐานปัญหาเราจะเข้าใจว่า จะให้ต่อสู้ยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่ปกติ เช่นไม่ให้ประกันตัวอย่างเงี้ย เท่ากับ เป็นการลงทุนในต้นทุนของศาล ศาลซึ่ง ต้องปกป้องเสรีภาพแต่พวกผมไม่มีเสรีภาพจะต่อสู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ ที่จะต้องมองไปที่รากของปัญหาไม่ใช่มองที่ปรากฏการณ์ไม่ใช่มองแค่เรื่องของคดี แต่ที่มาของคดีคือข้อพิพาทระหว่างราษฎรกับรัฐนะ อันนี้สำคัญมาก คือคนเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐในปัจจุบันนี้ นะ
ค่ะส่วนตัวคุณสมยศยังพอมีความหวังในกระบวนการยุติธรรมอยู่
มีตลอดครับ วันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ที่ดีอันหนึ่งที่ พวกผมพยายามต่อสู้ว่านี่คือสิทธิ อันพึงมีพึงได้ นะครับถ้าศาลไม่สามารถให้ได้ ผมเสนอตัวด้วยซ้ำไปว่ากรุณาเอาโทษประหารชีวิตให้เลยฮะ และถ้าไม่ได้ก็สุดท้ายผมก็ต้องยอมตาย เพราะว่า เสรีภาพมันเหมือนลมหายใจนะ แล้วมันหมายถึงความเป็นมนุษย์ของเรา แล้วก็ความเป็นพลเมืองในประเทศนี้ด้วย ถ้าผมไม่มีเสรีภาพ สิ่งเหล่านี้มันหายไปนะ ความเป็นคน เพราะฉะนั้น มันก็เป็นความหวังว่าเราจะต้องต่อสู้และถ้าไม่ได้ ผมไม่รู้ยังไงนี่ผมก็เป็นห่วง ว่าเพนกวินจะตัดสินใจยังไงเมื่อเขาได้อดข้าวมาหลายสัปดาห์แล้ว น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบกิโลตอนนี้เหลือเก้าสิบหก นะครับ
ระยะเวลาจนกว่าจะถึงศาลที่จะพิพากพิพากษากำกับสินจนถึงที่สุดเนี่ยระหว่างนี้คุณสมยศมีแนวทางที่จะต่อสู้คดียังไงบ้างครับ
คือจริงๆนะผมอยากให้สื่อมวลชนไปเปิดเทปดูเลย ไปฟัง ไปฟังการพูดจาของคนทุกคนเลยนะฮะ จะเห็น ข้อเท็จจริงอันหนึ่งที่เกิดขึ้น และข้อเท็จจริงอันนี้เนี่ย สังคมไทย ต้องยอมรับว่ามีคนพูด และคนเหล่านี้คือคนพูดความจริงทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น คนแบบผมเนี่ยไม่ควรจะมีคดีด้วยซ้ำไป นะฮะแล้วถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือนเป็นร่างแห คล้ายๆว่าเหวี่ยงแหไปมีมีผมติดไปด้วยมากกว่านะครับแต่ว่าจริงๆแล้ว ไม่ใช่ที่ผม กระทำความผิดแต่เป็นเพราะผมมีความคิดความอ่านมีเสรีภาพของผมที่แตกต่างไปจากผู้ปกครองประเทศขณะนี้ ครับ
ขั้นขั้นตอนหลังจากนี้คือจะเป็นยังไงต่อ
เอ่อผมจะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามปกติแล้วก็จะ รวบรวมพยานหลักฐานก็จะไปต่อสู้ว่า สิ่งที่พวกผมได้พูดได้คิดได้ทำกันเมื่อวันที่สิบเก้ากันยายนเนี่ย มีความปรารถนาดี ต่อชาติบ้านเมืองนะครับและไม่ได้มีข้อความอันใดที่ ก่อให้เกิดความเสื่อมเสียก็จะไปต่อสู้ในประเด็นนี้ และผมคิดว่าสุดท้าย เรามั่นใจครับว่านี่คือความบริสุทธิ์และเมื่อเราเห็นความปรารถนาดีของคนเหล่านี้แล้วผมคิดว่า กระบวนการยุติธรรมจะง่ายในการจัดการปัญหานี้ แต่ถ้ายังไม่ได้แบบนี้ผมก็เป็นห่วงสถานการณ์บ้านเมืองผมเองก็ แถลงกับ ศาลไปนะว่าคดีนี้มันไม่เหมือนคดีทั่วไป คดีทั่วไปอาจจะมีบางคนเขาสะสมใจใช่ไหมฮะติดคุกหรือตายไปก็ดี แต่ว่า คดีแบบนี้ผมถึงแถลงไปว่ามีคนจำนวนมากเสียน้ำตาให้กับคดีนี้ มีคนจำนวนมากต้อง โดนกระสุนยาง เพื่อเรียกร้องการปล่อยตัวของพวกผม ต้นทุนของคดีนี้สูงและผมก็ไม่ปรารถนาความรุนแรงที่เกิดขึ้นจากคดีนี้ นะฮะ ผมก็ การที่ประชาชนออกมาเรียกร้องเนี่ยมันนี่คือปัญหาที่แท้จริง
ข้อเรียกร้องหนึ่งหนึ่งสองนี่เกี่ยวกับเอ่อศาลจะ เขาเรียกอะไรข้อตกลงกับศาลด้วยไหมคะ
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองผมพูดมานานแล้วครับเป็นปัญหาของประเทศไทยที่จะต้องมีการ พิจารณาแล้วก็อยากจะให้ สภาผู้แทนราษฎรเนี่ย พิจารณาปัญหานี้อย่างจริงจังนะครับ เพราะว่า เป็นเสรีภาพของประชาชนที่ควรจะได้วิพากษ์วิจารณ์ได้แสดงความคิดเห็น อันนี้ก็จะช่วยให้ ประเทศไทยเดินหน้าด้านสิทธิมนุษยชนไปได้ ครับครับขอบคุณมากครับ
นี่ก็คือคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขนะคะก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังจากได้รับอิสรภาพการประกันตัวออกมาในวงเงิน สองแสน บาทค่ะตอนนี้นักข่าวก็หันไปลุมในส่วนของคุณไผ่จตุพัฒน์ค่ะ
สวัสดีครับ ไม่สัมภาษณ์แล้วขอเดี่ยวได้ไหม
แก่ไปเยอะเลย ไม่ได้ดูหน้าตัวเองมานาน
ไม่มีกระจกให้ดู
เดี๋ยวถ่าย
เรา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 ถ่ายเข้าไปในถ่าย เราเราถ่ายเข้าไปในดีกว่า
มามามา
สวยกว่า
ด้วยกัน
เราถ่ายเข้าไปในดีกว่ามั้งสวยกว่ามั้ง
แล้วแต่ครับ
ไปเรือนจำเลย
เออตรงนี้ พี่สมยศค่ะ
ไปไปไปทางนี้ครับ
ป้ายเรือนจำไม่ล่ะเนี่ยป้ายนี่เรือนจำไปเลย
ครับไปไป
ผมว่า
เอาหน้าเลย
ผมว่าผมว่าพี่สื่อถอยออกไปก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยจะถ่ายจะได้ถ่ายกันครบทุกคนนะครับ
ทำนิ่งก่อนไหม
ครับผม
เราเราเราหันหลังเนี่ยเห็นเรือนจำนู่นดีกว่า
ได้ได้ได้
เราเราเราไปด้านนี้ด้านนี้
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่สื่อมวลชนภาพนิ่งก็มีการขอถ่ายภาพกันก่อนนะคะก็มีสื่อมวลชนได้ขอภาพในส่วนของให้ background ข้างหลังเป็นป้ายเรือนจำคลองเปรมค่ะ นี่ค่ะ ในภาพนะคะก็จะเห็นค่ะนี่เป็นสื่อมวลชนภาพนิ่งค่ะก็ขอภาพคู่คุณสมยศกับคุณไผ่จตุพัฒน์ค่ะในส่วนของ background เป็นด้านหลังป้ายเรือนจำกลางคลองเปรมค่ะ ขณะนี้นี่คือประตูใหญ่ ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะคะ นี่ค่ะสภาพก็เป็นอย่างนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีการปล่อยตัวทั้งสองท่านนะคะวันนี้ประตูใหญ่ก็ทำการปิดค่ะ นะคะก็เลย สภาพก็เลยเป็นเท่าที่เห็นนี่ค่ะ สื่อมวลชนและก็มวลชนก็มารออยู่ในส่วนนี้ ภาพที่เห็นนะคะก็คือ ช่างภาพกล้องนิ่งได้ขอถ่ายภาพคุณสมยศและคุณไผ่จตุพัฒน์ค่ะ ส่วนกล้องไลท์ก็ยังอยู่บริเวณนอกกัน
ก็ก็ เดี๋ยวไปอัปเดตสถานการณ์ครับเพราะว่าอยู่ข้างในไม่ค่อยไม่ได้ดูข่าวก็เดี๋ยวไปอัปเดตสถานการณ์ว่าหลังจากที่เราหายไปเดือนกว่าๆเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอะไรเป็นยังไงบ้างครับก็เดี๋ยวไปอัปเดตสถานการณ์ก่อนครับ
ความรู้สึกหลังจากออกมาเห็นมวลชนเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจครับเพราะว่าอยู่ในศาลไม่ได้เจอเลยครับแล้วก็ รู้ว่ามีคนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับแค่เห็นว่ามีผู้คนออกมาเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกมีกำลังใจทำให้เราอยู่ข้างในเราก็มีความหวังนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวมีการต่อสู้อยู่ถึงแม้ว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นก็มีคนที่มีหัวหัวอกหัวใจนะครับมีหัวจิตหัวใจที่ รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยที่ออกมาเคลื่อนไหวครับ ดีใจมากๆครับแล้วก็ออกมาเนี่ยก็ตกใจครับเพราะว่าตื่นคนอยู่ครับผมจะอยู่ข้างในมัน เงาเงาครับเงาเงาก็ดีใจครับดีใจ ครับ
หลังจากที่ออกมาได้มีการกำหนดเงื่อนไขในการออกมาด้วยอาจจะมีเงื่อนไข
ครับ มีเงื่อนไขก็ตามนั่นแหละครับตามเอกสารนะครับ
ขออนุญาตอาจจะเห็นภาพข้าง
ครับผม
เพราะว่า
ทางต่อจากนี้ในการเคลื่อนไหวของไทยครับ ก็การเคลื่อนไหวการต่อสู้ก็เดี๋ยวรอดูสถานการณ์อีกทีนะครับเพราะว่าก็เดี๋ยวอย่างที่ผมบอกว่าเดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้รับอัปเดตข้อมูลข่าวสารเลยก็เดี๋ยวอัปเดตข้อมูลว่าการเคลื่อนไหวเป็นยังไงผู้คนคิดเห็นยังไงอะไรยังไงเป็นยังไงแล้วก็จะเคลื่อนยังไงต่อบวกกับสถานการณ์โควิดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวไปอัปแพทก่อนเหมือนกับว่าห่างหายไปนานครับ
เป็นห่วงเพนกวินหรือว่า
ก็เป็นห่วงทุกคนครับก็คือทุกคนที่มีทั้ง คนที่เรารู้แล้วหลายๆคนที่เราไม่รู้ด้วยครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่ากังวลมากครับบางคนที่ไม่ได้รู้แต่ว่าโดนคดีโดนอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าอยากให้ทุกคนช่วยติดตามเพราะมันมีผลจริงๆนะครับในการที่ข้างนอกพูดถึง ผู้คนที่โดนคดีต่างๆนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยโดนคดีเข้าไปแต่ว่าไม่มีคนรับรู้นะครับผมก็อยากให้ เป็นห่วงทุกคนนะครับเป็นห่วงทุกคนแล้วก็ไม่มีใครควรที่จะติดคุกนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องยืนยันว่าไม่มีใครควรที่ต้องติดคุกเพราะการแสดงความคิดเห็นนะครับ
อย่างสถานการณ์โควิดนี่เราจะต้องปรับเลย
ก็ปรับครับคือผมไม่ได้ลงมาข้างล่างครับก็อยู่แต่ข้างบนกักโรคตลอดกักสิบสี่วันออกศาลก็กลับมากักอีกอะไรอย่างเงี้ยครับในข้างในก็มีมาตรการครับกักซึ่งเราก็อยู่แต่ในข้างในครับมันก็ทำให้แบบ ชีวิตมันไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตครับอยู่แต่ในห้องอย่างเดียวครับมาเป็นเดือนกว่าแล้วครับ ยิ่งคนที่ติดก่อนหน้านี้ก็อยู่เป็นสองเดือนกว่าครับแล้วก็บางคนที่เข้ามาก็ บางคนเนี่ยเอ่อเป็นน้องที่ไม่มีสัญชาติก็โดนคดีด้วยครับจากการไปเคลื่อนไหวผมคิดว่าเรื่องนี้เราต้องเอ่อพูดให้เสียงมันดังขึ้นนะครับพูดให้คนทั่วไปคนเอ่อที่ยังไม่รู้จักว่ามีใครบ้างโดนต้องต้องทำเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่าเราอยู่ข้างในเราก็เพิ่งไปเจอกันข้างในครับ หลายคนยังอยู่ข้างในครับอยากให้อยากให้ทุกคนออกมาครับ อยากให้ทุกคนออกไปเคลื่อนไหวด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูการเคลื่อนไหวอีกทีนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ไปคะตอนออกมาเงื่อนไขที่ตกลงกับศาลคืออะไรบ้างคะ
เงื่อนไขก็ เราพูดไม่ได้ครับ ครับเดี๋ยวก็ว่ากันอีกทีครับ โอเคนะครับขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
เดี๋ยวได้ได้ได้กลับไปอีก
ขอบคุณที่ติดตามเพจข่าวพลังมดค่ะแค่นี้ก่อนนะคะ
ยศยศ